ความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในเทวโลกมนุษย์โลกนะ เดรัจฉานเปรตวิสัยสัตว์นรกมี นะ ความดับของกรรมเรียกกรรมนิโรธมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อย่างที่สามวิบากของกรรม มีสามระดับ วิบากนี้เรื่องยากนิดหนึ่งวิบากนี้มันจะ เป็นสองส่วน ส่วนที่ว่าคนนี้ ฆ่าอันนี้มาแล้วจะได้อันนี้อันนี้เรื่องนี้ผู้เจ้าบอกอย่าไปคิดเป็นอจินไตย อจินไตยจะมีสี่อย่าง วิสัยของผู้เจ้าวิสัยผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลกนี่อย่าไปคิดเดี๋ยวจะเป็นบ้ามีส่วนแห่งความวิปลาสนะ แต่วิบากของกรรมที่พระเจ้าให้สนใจคือวิบากในระดับของเวลา วิบากในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันในอุปปัชชะเวลาถัดมาและอปรปริยายะเวลาถัดมาอีก3อย่างนี่คือวิบากของกรรมที่เราควรทราบ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะ ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นในปัจจุบันเนี่ยพระองค์บอกว่าต้องสร้างวิบากกรรมที่ส่งผลในปัจจุบัน อะไรคือกรรมที่ทำแล้วจะส่งผลในปัจจุบันนะ การทำสมาธิ8ระดับ ไม่มีใครทราบเรื่องนี้ นะ สมาธิ8ระดับขั้นใดก็ได้ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน ขึ้นไปโยมลองนั่งทำเลยชีวิตโยมจะเปลี่ยน นะยศตำแหน่งมาเองเงินทองทรัพย์สินได้มาเอง เหตุในการได้ตามความปรารถนาพุทธเจ้า บอกไว้แล้วอยู่ในภพภูมิ ทำ5อย่างศรัทธาพุทธเจ้า มีศีลดี สั่งสมสุตตะ อ่านคำพุทธเจ้าให้มากศึกษาให้มาก มีจาคะมีปัญญา5อย่างนี้ปรารถนาอะไรได้หมด นี่คือการสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง